ทางคณะทูตมุสลิมก็จะไปอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือที่สะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลกจังหวัดนราธิวาสครับ คณะทูตจะได้เดินทางลงพื้นที่สะพานโกลกหรือว่าสะพานรันเตาปันยังสุไหงโกลกนะครับซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกที่เชื่อมระหว่างเมืองรันเตาปันยังรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซียและอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสประเทศไทยก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2513 และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 11ขออภัยนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2516 เป็นระยะเวลา 51 ปี ถือว่าเป็นสะพานที่มีความสำคัญในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและด้านการขนส่งคมนาคม เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียมาอย่างยาวนาน ทั้งนี้นะครับโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลก ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ที่เชื่อมโยงกันในร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมและการขนส่ง รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศในอนาคต ดังนั้นนะครับการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้แก่คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้สะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยความร่วมมือในการดำเนินการต่อไปครับ